คนเยอะมาก ดูดิ ถึงจะ หายไปไหนล่ะสามีฉัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะคะ
Yes, this is
คลิปนี้ก็ยังคงอยู่ในทริปของอ่าที่แฟนเซอร์ไพรส์วันเกิดกับเพื่อนๆ
me.
ก็ยังอยู่ที่เกาะ Guadeloupe ค่ะ แต่ว่าเรานั่งเรือข้ามฟากมาเที่ยวอีกเกาะหนึ่งก็อยู่ในโซนของเกาะ Guadeloupe ค่ะเพื่อน เขาก็จะเป็นเกาะเล็กๆค่ะ แต่ว่า
อืม
เอ่อเราต้องเช่ารถอ่าประเภทคล้ายๆรถกระป๋อบ้านเราอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนก็เรียกไม่ถูกนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะเดินไปไปเช่าค่ะเพื่อนๆไปเช่ารถเพื่อเยี่ยมชมเกาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถนนเขาจะไม่เรียบเพราะว่าเขาจะขึ้นลงขึ้นลงเขาตลอดเวลาค่ะเพื่อน
Don't tell me to
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเช่ารถนี่ค่ะเพื่อความสะดวกสบายในการท่องเที่ยวในเกาะนี้นะคะเพื่อน
Ça va
โอเคค่ะเพื่อนๆยังไงก็มารับชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
Tell me.
ช่วยกันปีนนะ ปีน See.
และแล้วเราก็เช่ารถเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ข้างหน้าก็จะนั่งได้สองคน ข้างหลังก็จะสองคนค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวก็จะเรียกรถแบบนี้ว่ารถกระป๋อนะคะเพื่อนๆ ก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาก็จะเช่ารถกระป๋อแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเกาะเกาะนี้เขาจะถนนเขาจะไม่เรียบนะคะเพื่อนถนนจะขึ้นขึ้นเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถนนก็จะเล็กขรุขระค่ะเพื่อนๆ ก็สะดวกสบายการท่องเที่ยวค่ะเพื่อน ก็มาค่ะ มาค่ะ มาเที่ยวด้วยกันค่ะเพื่อนๆน่ะ ส่วนตัวสองคนกับลูกชายนั่งท้ายนะคะเพื่อนก็จะสนุกสนานได้ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ ส่วนแฟนก็จะเป็นโชเอ่อโซเฟอร์โชเฟอร์ โชเฟอร์ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆตามมาค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวค่ะ
<laughs> มีนั่งด้านหลัง โอ้ยโอ้ย Do some more, do some more because have two people behind.
No, no, so no, because we need to go fast.
Do some more, do some more. <laughs> Yes, behind. โอ้
Ouais, c'est pas pour dire.
Do, do some more,
Ouais, bah,
do some more, do some more, do some more.
ouais, so.
ยิ้ม
Ah,
นั่น driver driver. Be careful driving. Driver safe. Bomb Lord.
vas-y.
J'aurais pu conduire, hein.
<laughs> No. Eh, no.
Si, il y a
Ooh, flower Kim do flower. Voilà, make like that, make like tuk tuk. <laughs> Tuk tuk. ขยับตุกตุก
หลังจากเราขับรถกระป๋อมาได้สักพักค่ะเพื่อนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วกันเพื่อน
Boule.
แต่ว่าก็ยังไม่ถึงจุดหมายนะคะเพื่อนๆอยาก ให้เพื่อนได้
On de boire de l'eau, il y a pas.
เห็นวิวทิวทัศน์ค่ะสวยมากจริงๆค่ะเพื่อน อากาศร้อนมากๆค่ะเพื่อนที่เกาะร้อนจริงๆดูหน้าเราหน้าเรานี่มันเยิ้มเลยค่ะเพื่อน
ก็ driving <laughs> driver
เพราะว่าอากาศร้อนจริงๆ
Wow.
ก่อนจะถึงจุดหมายก็ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนนะคะเพื่อนวิวสวยจริงๆค่ะ ความรู้สึกของเราที่มาเที่ยวเกาะนี้นะคะเพื่อนก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆเกาะช้างบ้านเรา หนึ่งอากาศร้อนถนนขรุขระแล้วก็ ถนนไม่มีทางเรียบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนก่อนที่จะถึงจุดหมายค่ะเพื่อน
Il y a too many people park here.
อืม
Pourquoi faire?
Ça veut dire qu'il y a plein de touristes.
Mais pourquoi?
J'allais descendre là, je vais me garer en bas.
หลังจากที่ขับรถ ชมวิวขึ้นเขามาเรื่อยๆค่ะเพื่อนตอนนี้ก็
Et il y a quoi ici?
มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะเพื่อน
Il y a quoi? Mais.
You have to stay there and I will going to park down, okay?
I know สว่า I know we can มาถึงแล้ว
You going to and I will park en bas là. Prenez, prenez mon sac, s'il vous plaît.
คิมเอาไปเอากระเป๋าให้ป้า หน่อย
Take my bag. You have water, food, everything.
อือฮึ There's somebody
Attention.
to park. You cannot park here, too many people. อืม อืมไปทางนั้นเห็นนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมมิวเซียมนะคะเพื่อนก็เป็นประวัติเรื่องราวของเกาะต่างๆ เกี่ยวกับ เกาะ Guadeloupe ค่ะ แล้วก็เกาะตรงที่เรามาเที่ยวนี้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะพาเพื่อนๆไปชมมิวเซียมค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมจุดชมวิวตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นจุดชมวิวที่ตรงที่เราจะเห็นเกาะตรงที่เราข้ามฟากมาค่ะเพื่อนๆ
เรามาจากนี้จาก this island เรามาจาก this island อืม
La Toubana, Kai.
อืม
La Toubana, c'est là-bas. You remember? La Toubana?
อ่าฮะอืมอืม
Right at the end, là-bas.
อืม
Grande Terre.
อืม
ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปข้างบนกันค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะเพื่อน ก็จะพาเพื่อนๆไปชมเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเกาะ Guadeloupe กับเรื่องราวของเกาะต่างๆของฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่า แม้กระทั่งเป็นเกาะที่เราอาศัยอยู่นะคะเพื่อนเกาะมาร์ตินีค่ะ ก็เรื่องราวเดียวกัน ก็ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมกันค่ะ ไปกันค่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสมัยเก่าๆของเขา อุ้ยร้อนมาก เขาเรียกว่า น่าจะเป็นป้อมปราการเนาะ
เราก็ไม่ค่อยรู้ประวัติอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆก็รู้เท่าที่รู้นิดหน่อยกันเพื่อน
เป็นว่า
แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่องราวของเกาะมาร์ตินิกหรือเกาะ Guadeloupe ของประเทศฝรั่งเศสนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะอยู่ในเรื่องราวเดียวกัน ก็เพื่อนๆก็หาอ่านได้ค่ะเพื่อนๆตามอินเทอร์เน็ตนะคะ
แพะ
ก็คลิปนี้ก็จะเป็นแค่การท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ
แกะ อืม
ก่อนเข้าเยี่ยมชมก็เสียค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูภายในกันค่ะ
Pas de souci, merci à vous.
นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะคะเพื่อน
You have to pay.
เพราะว่าอากาศร้อนร้อนมากๆ ค่ะเพื่อน
Yeah, you have to pay or ticket
ตามมาค่ะเพื่อนว่าจะสวยขนาดไหนและเรื่องราวจะเป็นยังไงตามมาค่ะ
This souvenir.
Est-ce que vous voulez le ticket ou ça va aller? D'accord, pas de souci. Alors, il n'y a pas de sens de visite. Vous pouvez commencer à gauche comme à droite, les escaliers pour le jardin, la petite flèche orange pour la musée. Est-ce que vous souhaitez rejoindre la visite guidée ou vous souhaitez
Non, non, on va faire notre petit tour.
Non? Et ben voilà. Bonne visite à vous.
Ok.
Okay,
ก่อนเข้าเยี่ยมชม
Merci.
merci.
พนักงานเขาก็จะ อธิบายให้เราฟังค่ะว่าเราต้องไปจุดไหนก่อนหรือว่าอะไรยังไงแล้วแต่ว่าเขาก็จะมีคู่มือให้เรานะคะเพื่อน
อืม Sortie. อืม This way, no?
Go inside and after we will look the view.
Uh, this another way.
Voilà.
แล้ว toilet ละ บ้า
It's for you, sorry.
อืม ก็จะมีทาง
จระเข้จระเข้
อืมว่านหางจระเข้
ไม่ใช่จระเข้
Toilet Musée ดีสิ Toilet and Museum ทางนี้ เข้าได้เลย อ๋อ
Sortie.
เขาก็จะมีเรื่องราวเล่านะเพื่อน
À la cour.
อืม เรื่องราวโอ้ smell smell painting It's the old one. อืม อันนี้ก็น่าจะเป็น museum แบบเรื่องเล่าเนาะ แต่เหม็นสีมากเขาเหมือนเขาเพิ่งทาสีกลิ่นแรงมากอะ โอ้ห้องนี้จะเป็นห้องเรื่องเล่า
ส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ค่ะเพื่อนเพราะว่าเขาอ่ะจะเป็นเรื่องราวเดียวกันกับเกาะมาร์ตินิกที่เราอาศัยอยู่ค่ะเราก็รู้มาบ้างแล้วนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็แค่พาเพื่อนๆไปชม museum ของที่ที่เกาะที่เราเรามาเที่ยวกันค่ะแต่ประวัติก็เรื่องราวเดียวกันค่ะเพื่อนๆ รูปนี้ก็จะเป็นแผนที่ของเกาะ Guadeloupe กับเกาะเล็กๆที่เรามาเที่ยวนี้ค่ะเพื่อนๆ
ใช่ น่าจะเป็นชุด สวยนะ เตียงอะไรเขาอะ เครื่องจักร แอบร้อนนิดนึงเพื่อนเนอะ
แต่ละห้องเขาก็จะแยก เรื่องราวต่างๆนะคะเพื่อนแต่ห้องนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของชุดแล้วก็ เรื่องราวของการประมงค่ะเพื่อนๆก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการดักปลาค่ะเพื่อน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมจนมาถึงท้ายคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะเจอกันคลิปหน้า